สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ที่ ชมในช่องตักศิลาโหราชแนลนี้นะครับผมอาจารย์กติภูมินะครับผม วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์ที่ 20 เมษายนนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่ายัง เป็นช่วงโควิด -19 อยู่นะครับ ก็ระวังสุขภาพกันหน่อยนะครับ ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้นะครับ ช่วยกรุณากดติดตามกดถูกใจช่วยชมช่วยแชร์กันหน่อยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์การค้นคิดตัวเลขที่นำโชคนำลาภมาให้ท่านแต่ละวันนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมณวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 20 นี้ครับมี 4 ตัวเลข 4 ดวงดาวนะครับ ที่โคจรเข้ามา ในภพลาภะของโลกก็คือภพโชคลาภนั่นเองนะครับ มีดวงดาวดวงแรกนะครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือ ดาวราหูนะครับ ดาวราหูนะครับผม ดาวราหูนะครับ ดาวราหูก็คือดาว infinity นะครับ infinity นะครับ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับด้านมืดๆอย่างเช่น ขายของขายของประเภทเหล้าสุราหรือทำงานเกี่ยวกับพวกกลางค่ำกลางคืนผับบาร์นะครับ นะครับ ตรงนี้ต้องมีเลขนี้เข้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับ จะโอเคหน่อยนะครับผมแล้วตามต่อกันมาเลยนะครับผม อีกดวงดาวดวงหนึ่งที่ควบคู่กันมาครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็คือเลข4นะครับตีดวงดาวให้เป็นตัวเลขก่อนนะครับ ดาวพุธก็คือดาวค้าขายดาวคำพูดการเจรจา นะครับตอนนี้ครับผมควบคู่กันมาสองดวงดาวดวงนี้ถือว่าเป็นคู่ศัตรูกัน พุธกลางคืนก็คือ8กับพุธกลางวันก็คือ4นะครับผมสองดวงดาวดวงนี้จะไม่ค่อยถูกกัน ถ้าใครมีสองดวงดาวดวงนี้ก็สามารถอาจจะ ทำให้รู้สึกว่า อะไร อาจจะโดนหลอกด้วยคำพูดก็คือมืดมืด กับสี่ก็คือคำพูดพูดจา ปกปิดอำพรางนะครับ ตรงนี้นะครับให้ระวังตรงนี้ใครที่มี ในเบอร์โทรศัพท์นี่ก็ ขอแนะนำให้ ควรเปลี่ยนนะครับ มาอีกสองดวงดาวนะครับ ตามต่อกันมาเลยนะครับ ก็คือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์นะครับก็คือ2นะครับ2คือดาวแห่งดาวการบริการ จะตีเป็นบุคคลก็คือแม่ หรือเด็กนะครับ ของดวงดาวดวงนี้ครับ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการ เขาเรียกอะไรเขาเรียกต้อนลงต้อนรับนะฮะตรงนี้ก็มีนี่หรือเกี่ยวกับพวกด้านน้ำเกี่ยวขายของเกี่ยวกับเด็กๆนี่ต้องมีตัวนี้เลยนะครับเลข2นี่นะครับ ตัวอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับก็คือเลข7นะครับดาวเสาร์นะครับ สองดวงดาวดวงนี้ถือว่าเป็นดาว คู่เสียนะครับสองเป็นดาวนี่คือคู่เสียเลยนะครับผมก็คือ2 7เนี่ยถ้าท่านใดมีนะครับขอแนะนำให้เปลี่ยนเช่นกันคู่พัดผ้าคู่สูญเสียนะครับผม หน้าวันจันทร์นี้ครับผมขอแนะนำให้จับเป็นอย่างนี้ได้นะครับจับแบบนี้นะครับ จับเป็น87หรือ24เข้าด้วยนะหรือ84 82เนี่ยสิอย่างเช่นกรุณอย่างนี้นะครับ8 4 2 7นะครับ8 7 2 4นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับลองจับคู่กันนี้ดูนะครับผมเนี่ยนี่นะครับ5คู่นี้นะครับ ลองดูนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ศาสตร์ตัวเลขแต่ละวันนะครับทาง กลุ่มของเรานะครับ อาจจะมีลิงก์ไลน์กลุ่ม แล้วก็ไลน์กลุ่มนี้ก็จะมีการวางตัวเลขแต่ละวัน ให้ท่านได้ชื่นชอบชื่นชมกันนะครับฟรีนะครับขอย้ำผมจะวางใต้ ลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าท่านใจสนใจก็กดเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้นะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับผม นะครับแล้วก็ท่านใดที่ยัง อยากจะติดขัดหรือยัง อยากจะสอบถามอะไรก็เบอร์โทรของผมมีนะครับ063นะครับ629 7451นะครับเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ไลน์ของผมด้วยนะครับ063 629 7451นะครับ นะครับผมวันนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคลาภแล้วก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับช่วงนี้ ก็ ครอบครัวระวังปิดมงปิดแมสกันปิดมงปิดปากล้างไม้ล้างมือกันนะครับผมวันนี้ก็ขอ สวัสดีมาณที่นี้ นะครับผมสวัสดีครับผม